สวัสดีค่ะ เรามาชมกล้วยพันธุ์นี้นะคะ เออเมื่อที่แล้วเราบอกว่ากล้วยอะไร กล้วยผมเปียใช่ไหม แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นแส้ม้าแล้วจ้ะ ขอแก้ข่าวคลิปนะคะ ไม่ใช่เพนจารีนนะคะ แส้ม้าค่ะ ก็ว่าทำไมมันเหมือนต้นโน้นจังขุดออกมาจากต้นแส้ม้าข้างใน <coughs> นะคะ มันสรุปว่ามันไม่ใช่เพนจารีนนะคะ หรือกล้วยผมเปียนะคะ มันคือแส้ม้าจ้า ขออภัยคลิปที่แล้ว แต่ผมเปียเราก็มีนะคะ แต่แม่นางล้มไปก่อน นี่นะคะ แส้ม้าแน่นอนละ หลังจากลูกเขาเป็นแบบนี้เราก็เลยรู้เลยว่าแส้ม้า แส้ม้าผมเปียเนี่ยมันจะเหมือนกันนะคะ ลักษณะลูกตอนเกิด นี่ค่ะ ที่จะแน่ใจว่าแส้ม้าก็คือดูจากลูกเล็กเขานี่แหละค่ะ จะยาวลงมาเรื่อยๆ ถ้าเราไม่ตัด โค้งเป็นแส้ม้าเลยจ้ะ นี่นะคะ ถ่ายให้ชมก่อน ความแตกต่าง เพราะลูกหน่อเขาเหมือนแส้ม้าทุกอย่างเลย เราเลยเชื่อว่าต้นนั้นไม่ใช่เพนจารีนครับ เพราะเพนจารีนที่ซื้อมามันยังไม่ตกเครือค่ะ สองต้น มันหักไปก่อน เดี๋ยวรอเริ่มใหม่นะคะ จะถ่ายให้ดูต้องขออภัยท่านผู้ชมนะคะ ที่ดูคลิปสวนสนามชัยเขตฉะเชิงเทรามันคือแส้ม้าค่ะ มีสองเครือนะคะ ตอนนี้ตกเครือพร้อมกันจะหักหรือเปล่าไม่รู้ เพราะต้นแรกต้นนั้นมันค่อนข้างเล็กกว่าต้นนี้นะคะ ก็เลยมีหวีน้อยกว่า และมีแค่สี่หวีด้วย อันนี้ยังมีหกหวีเจ็ดหวีเพิ่มมาหน่อยค่ะ แส้ม้านะคะ จะโค้งๆงอๆแบบนี้แหละค่ะ สวนฉะเชิงเทราค่ะ บ๊ายบาย